เพราะเราเกิดบนแผ่นดินไทย จึงยึดมั่นในความเสียสละ ขอเป็นหนึ่งที่ร่วมพัฒนา เป็นจิตอาสาด้วยรักษามัคคี มีหัวใจที่เรามุ่งมั่น เพื่อช่วยกันร่วมทำความดี มีคุณธรรมตามพ่อหลวงเรานี้ใต้พระบารมีชาติไทยจึงร่มเย็น ขอเป็นข้ารองบาทพระองค์ ด้วยความซื่อตรงรับใช้องค์ราชัน รวมพลังก่อเกิดสิ่งสร้างสรรค์คนไทยรักกันก็ผ่านความลำเค็ญสำนึกในพระคุณบรรพชน อุทิศตนให้ทุกคนได้เห็น ทำความดีด้วยหัวใจไม่เว้นเราจึงมาเป็นหนึ่งใน จิตอาสา เพื่อแผ่นดินไทย ของเราที่เกิด เพื่อพ่อหลวงผู้ประเสริฐมีคุณธรรมนำทางที่สดใส เป็นจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ จับมือกันไป ให้แผ่นดินไทยของเรางดงามอยู่อย่างพอเพียงที่พ่อทำเราเดินตาม แผ่นดินไทยจะงดงามหากอยู่ด้วยความเสียสละ ขอเป็นข้ารองบาทพระองค์ ด้วยความซื่อตรงรับใช้องค์ราชัน รวมพลังก่อเกิดสิ่งสร้างสรรค์คนไทยรักกันก็ผ่านความลำเค็ญ สำนึกในพระคุณบรรพชน อุทิศตนให้ทุกคนได้เห็น ทำความดีด้วยหัวใจไม่เว้นเราจึงมาเป็นหนึ่งใน จิตอาสา เพื่อแผ่นดินไทย ของเราที่เกิด เพื่อพ่อหลวงผู้ประเสริฐมีคุณธรรมนำทางที่สดใส เป็นจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ
ครับก่อนอื่นก็ต้อง
จับมือกันไป
ขอขอบพระคุณมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ด
ให้แผ่นดินไทย
นะครับที่ได้มา ดำเนินงานฉีด นะครับเกี่ยวกับเรื่องป้องกัน โควิด สิบเก้า ให้กับทางโรงเรียนสวนกุหลาบจิรวัฒน์นครสวรรค์นะครับซึ่งต้องต้องต้องบอกว่า มันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับโรงเรียนของเราเนี่ยมีนักกีฬาด้วย ซึ่งต้องนอนรวมกันอยู่จำนวนมาก นะครับซึ่งมาฉีดในสถานที่พักของนักกีฬาซึ่งนอนกันด้วยและอาคารเรียนต่างๆและสถานที่ต่างๆนะครับก็ต้องต้องต้องถือว่า ทำให้โรงเรียนของเราปลอดภัยทำให้นักเรียนเดินเรียนได้สะดวกขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทหารนะครับ ที่มาช่วยฉีดสารเคมีป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เนื่องจากประเทศไทยเรานะครับ มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ดูแล ร่างกายตัวเองด้วยนะครับ
ขอเป็นข้ารองบาทพระองค์ ด้วยความซื่อตรงรับใช้องค์ราชัน